สวัสดีครับ วันนี้เรามีรถยนต์ครอบครัวมานำเสนอ 1 คันนะครับ เป็น Toyota Wish ครับ 2.0Q คันนี้จดทะเบียนในปี 2004 นะครับ รถครอบครัวเดินทางได้หลายคนนะครับ ราคาประหยัดแสนต้นๆเท่านั้นเองนะครับ พร้อมใช้งานครับ มารับชมกันครับ
สวัสดีครับ วันนี้เรามารีวิวรถยนต์คันนี้นะครับ เป็น Toyota Wish ครับ 2.0Q ครับ คันนี้จดทะเบียนในปี 2004 นะครับ เครื่องยนต์ 2,000 ซีซี เกียร์ออโต้นะ ใช้น้ำมันล้วนครับ คันนี้เดิมบางนะ ไม่มีชนหนักชนเบาแน่นอนนะครับ ตามคอนเซปต์ของเราเลยนะครับ คัดสรรรถสวยๆ บอดี้สวยๆ บางๆ เดิมๆ นะครับ เข้ามารีวิว แล้วก็ขายให้ กับลูกค้าที่สนใจจะนำรถไปใช้งานจริงๆนะครับ เครื่องเกียร์สมบูรณ์นะครับ ความร้อนไม่มีนะ น้ำไม่ดันควันไม่ไหลแน่นอนนะครับคันนี้ นะครับ การันตีให้เลยนะครับ พร้อมใช้งานช่วงล่างแน่นๆนะ เพิ่งทำมาใหม่ เพิ่งเปลี่ยนเบ้าโช้คหน้ามานะครับ เพิ่งเปลี่ยนลูกหมากข้างหน้ามานะครับ ไม่มีดังนะ ตกหลุมไม่มีดังก็แก๊กแน่นอนนะคันนี้ นะครับ ภายในสวยนะ เบาะหนังไม่มีขาดนะครับ สีสันเป็นสีบรอนซ์เงินนะ สวยๆรอบคันเลยนะครับ สวยๆเลยนะคันนี้นะครับ สีไม่มีแตกไม่มีร้าวไม่มีร่อนใดๆเลยนะ ที่สำคัญบอดี้สวยไม่มีชนหนักชนเบานะครับคันนี้ระบบไฟฟ้าสมบูรณ์แอร์แบ็กคู่นะ ใช้งานได้เลยนะครับ สำหรับคันนี้นะ เล่มเอกสารครบพร้อมโอนนะ เกิดนำไปแล้วนะครับ ราคาเพียงแสนต้นๆเท่านั้นนะครับเดี๋ยวมารับชมภายในกันครับ คันนี้ภายในเป็นสีดำนะครับออยได้สปอร์ตนะ นี่ครับ Wish นะครับ จะออกเป็นรถ touring นะครับสปอร์ต ภายในจะดุดันนะ สีดำนะ ออปชั่นก็ มีให้ใช้กันพอสมควรนะครับสำหรับ Toyota Wish ในยุคนั้นนะครับ ได้ออกมา ตีตลาดรถครอบครัว พอสมควรเลยนะ แอร์แบ็กคู่นะ เกียร์เป็นขั้นบันไดนะครับ และมีความสปอร์ตตรงที่คอนโซลนี้เป็นลาย Kevlar ทั้งหมดนะ สวยๆเลยนะครับ นี่ กระจกไฟฟ้าเป็นออโต้แบบขึ้นลงออโต้ทั้ง4บานนะครับ นะเบาะคนนั่งไม่มีขาดนะครับคนขับไม่มีขาดใดๆทั้งสิ้นนะ แอร์เย็นๆนะแอร์ออโต้เย็นๆฉ่ำๆเลยนะครับ นี่ครับบอดี้เดิมบางนะน็อตไม่เคยถอดไม่เคยแกะแต่อย่างใดนะครับผม นะเรื่องบอดี้เราการันตีให้อยู่แล้วนะครับ ไม่ต้องห่วงนะครับ นี่ครับประตูหลังบานใหญ่อย่างนี้เลยนะ ขึ้นลงสบายนั่งสบายนะ แถวตอน2นี่ กว้างขวางมากๆนะครับนี่ฮะ legroom ยาวๆแบบนี้เลยนะครับ นี่ครับเบาะตอน2ที่สามารถพับเก็บได้นะพับเก็บได้นะครับท่านใดที่ไม่ใช้หรือว่าขนของนะครับ ก็พับแถว2แถว3เก็บได้นะครับนะพรมพื้นสวยๆแบบนี้นะ จากโรงงานนะ นะครับ นี่ครับ สวยน่าใช้นะ เดินทางได้หลายคนนะครับนะสมบูรณ์เดี๋ยวไปรับชมฝั่งโน้นกันบ้างครับผม นะไฟท้ายเป็น LED หมดเลยนะครับในยุคนั้นที่ออกมานะครับเป็นยุครุ่นแรกๆเลยนะที่ใช้ไฟท้ายเป็นระบบ LED อย่างนี้นะครับนะ นี่ครับ แผงประตูก็ยังสวยๆนะนี่เบาะตอน2ไม่มีขาดนะครับไม่มีขาด นะเนี่ยแถว3นี่แถว3สวยๆเลยนั่งสบายนะ ไม่มีขาดนะครับมีกล่องเก็บของทั้งสองด้านนะครับมีกล่องเก็บของด้วยนะครับ นะฮะ นี่ครับ แผงประตูสวยๆนะเพจเดิมๆอยู่ครบหมดเลยนะครับ นี่เพจเดิมๆอยู่ครบหมดนะ แอร์แบ็คคู่นะแอร์แบ็คคู่นะครับ นี่ ภายในสวยๆแบบนี้นะครับ ช่องแอร์มีแตกตาม อาการประจำรุ่นนะครับช่องแอร์ไม่ค่อยแข็งแรงนะครับสำหรับ Toyota Wish นะครับท่านใดสนใจนะไม่ต่อราคามากนะครับ หรือจะไปทำเองนะครับหรือให้เราเก็บงานให้นะครับมาโทรมาคุยกันนะครับ ช่องแอร์นะครับมีมูลค่าเหมือนกันนะแต่ว่าเก็บให้ได้ครับ ไม่ใช่ปัญหานะครับมารับชมเครื่องยนต์กันครับ คันนี้เป็นเครื่องยนต์ 2,000 ซีซีนะรหัส 2AZFE นะครับใช้น้ำมันล้วนนะเกียร์ออโต้นะครับสมบูรณ์ไม่มีล้อร้อนไม่มีกระชากแต่อย่างใดนะครับตรวจเช็คมาเป็นอย่างดีนะ เดอะบอดี้นะเดิมๆนะครับ ขาหน้ามีเลข76อยู่ครบหมดนะ นี่ รูกลมๆทุกรูนะครับนี่รูกลมๆหมดนะฮะ บางๆนะสีห้องเครื่องเดิมๆนะครับเนี่ยมีเบรก ABS นะครับเบรก ABS มาให้นะเบ้าโช้คเดิมๆนะครับนะ เบ้าโช้คเพิ่งเปลี่ยนนะใหม่ๆเลยหัวน็อต กิ๊กเลย นะครับทั้งสองฝั่งนะ นี่ ช่วงล่างเงียบๆนะตอนมาเบ้าโช้คมันปูดนะก็เลยทำใหม่หมดแล้วนะครับ ได้เดิมๆนะอันนี้เครื่องเดินนิ่มๆนะเงียบๆใช้งานดีอัตราเร่งดีนะอัตราสิ้นเปลือง น้ำมันเชื้อเพลิงนะครับรุ่นนี้นะครับก็ หลายๆคนบอกว่ากินน้ำมันกันนักหนานะครับก็อยู่ที่คนใช้นะผมใช้กันอยู่ในเมืองเนี่ยก็อยู่ประมาณ 9-10 โลลิตรได้นะครับอยู่ในเมืองนะ ถ้าออกนอกเมืองก็หายห่วงครับออกนอกเมืองก็มี 13-14 โลได้นะ อันนี้ของจริงนะครับวิทผ่านมือเรามาเยอะนะครับ นะก็ดูจากช่อง YouTube เราได้นะครับ Toyota Wish ผ่านมือเรามาค่อนข้างเยอะนะครับ คันที่ขายไปแล้วก่อนจะลง YouTube ก็ค่อนข้างเยอะนะมีเยอะเลยนะครับ นะฮะใช้เองอยู่ด้วยนะที่บ้านก็ ไม่ได้มีปัญหาเรื่องการสิ้นเปลืองน้ำมันสักเท่าไหร่นะครับไม่ได้เป็นประเด็นสักเท่าไหร่นะสำหรับการสิ้นเปลืองน้ำมัน Toyota Wish นะครับ นะถ้าถามว่าในเมืองสำหรับเครื่อง 2,000 body หนักๆแบบนี้นะ9 โล 10 โลลิตรถือว่าโอเคนะอยู่ที่คนขับนะครับอยู่ที่คนขับด้วยนะครับเอาดู body ไปด้วยกันนะครับ นะ ตะเข็บเดิมเม็ดอาร์คเดิมหมดนะครับ เหรียญบาทนิ่มๆไม่เคยโดนสีนะน็อตฝาท้ายไม่เคยขยับ นะครับ นะ น็อตฝาท้ายไม่เคยขยับนะครับ กลับมาที่การสิ้นเปลืองน้ำมันอีกรอบนี้ครับก็อยู่ที่ คนขับคนใช้งานนะครับคนขับคนใช้งานนะครับ นะฮะท่านใดใช้งานแบบว่า วัยรุ่นนะขับรถออกตัวกระโชกห้างหน่อยก็กินเป็นเรื่องธรรมดานะครับจะมาถามหาเรื่องความประหยัด ก็คงเป็นไปไม่ได้นะครับนะ แต่ขับรถสไตล์เรานะครับสไตล์อย่างผมนะครับก็ นิ่มๆนะอายุเยอะแล้ว40ขึ้นแล้ว ก็ไปเรื่อยๆนะเน้นถึงเน้นปลอดภัยนะครับ อัตราสิ้นเปลืองในเมืองก็9โล10โลลิตรไม่ใช่ปัญหาเนาะ น้ำมันก็แพงหน่อยนะครับท่านใดอยากประหยัดก็ติดแก๊สนะครับเครื่องโตต้านะติดแก๊สก็ทนหายห่วงอยู่แล้ว ไม่ต้องซีเรียสนะครับผมและราคาค่าตัวคันนี้นะครับเปิดเพียงนะ 129,000 บาทเท่านั้นนะครับ 129,000 บาทเท่านั้นนะ ท่านใดอยากเป็นเจ้าของนะก็ติดต่อเข้ามาพูดคุยนะสอบถามได้เลยนะครับ ตามเบอร์โทร LINE ID ด้านล่างนี้นะครับ ยางดอกเต็มๆนะ2023เลยนะ ยางใหม่กิ๊กนะครับ ยางไม่ต้องไปเปลี่ยนเลยนะ เนี่ย ยางใหม่ นะครับ ไซส์เดิมนะ215 50นะขอบ15นะ ปียางมันหันเข้าด้านในนะครับเป็นลิงลอง นะครับผม นะใช้งานได้นะครับยางใช้ได้อีกนานนะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับ 129,000 บาทนะถ้าสนใจยังไงก็ติดต่อตาม LINE ID และเบอร์โทรด้านล่างนี้นะครับเล่มเอกสารครบนะพร้อมโอนนะครับผมฝากไว้ด้วยครับขอบพระคุณครับสวัสดีครับ